แต่งงานกับฝรั่งมาได้ไม่นาน หนูทนไม่ไหว อยากกลับบ้าน จะทำอย่างไรดี อ่า เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เล่ามา อาจจะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือน้องเนี่ย อาจจะคนเราเนี่ยความอดทนมันไม่เหมือนกันนะทุกคน อันนี้อย่าไปด่าไปว่าเขา พี่ฟังเรื่องของเขาแล้วก็คือก็สงสารนะมุมหนึ่งอะสงสาร แต่อีกมุมหนึ่งก็คือว่าน้องอะน้องเขาไม่เข้าใจชีวิตของฝรั่ง คือไม่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมฝรั่งหรือว่าชีวิตฝรั่งว่าเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างไร คือเขาแต่งแต่งงานมากับฝรั่ง เออฝรั่งตอนที่ไปหาที่ประเทศไทยเนี่ย เขาก็ยังมีเวลาให้นะ ไปนู่นไปคือไปหาที่ประเทศไทยคือไป holiday ค่ะลูกนะ ฉะนั้นเที่ยวสนุกสนานกินดื่มเต็มที่ แต่พอเวลาเขามาอยู่ที่บ้านเขา อีตอนที่ที่น้องเขามาด้วยวีซ่าเยี่ยมเยือนเขามาด้วยวีซ่าเยี่ยมเยือนน่ะสี่ครั้งเขาบอกว่าช่วงแต่เขามาช่วงเวลาเวลาสั้นๆเขาไม่ได้มาทีเดียวสามเดือนเขามาแค่เดือนเดียวเพราะว่าสามีเขาก็บอกว่าเธอไม่ต้องมานานเพราะว่าเขาอ่ะเขาไม่ว่างงานเขายุ่งอืมคราวนี้ไอ้ช่วงที่มาเดือนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหาเวลาที่จะอยู่กับน้องเขามากที่สุด คราวนี้ถึงเวลาที่เขาแต่งงานกัน ชีวิตจริง อันนี้คือชีวิตจริง คือชีวิตจริงก็คือฝรั่งเขาทำงานเยอะมากทำงานหนักมาก ฉะนั้นการเวลาการที่เขาจะมีเวลาอยู่บ้าน หรือว่าเอ่อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรมันก็น้อย เช้าเขาก็ไปทำงาน ซึ่งไปทำงานเนี่ยคือน้องเขาเนี่ยเขาบอกว่าพี่เอ่อแฟนหนูพอกลับมาจากที่ทำงานน่ะเขากินอาหารนิดๆหน่อยๆแล้วเขาก็อาบน้ำอาบท่าเขาก็นอนเลย คือแล้วเช้าเขาต้องไปแต่เช้ามืด หนูเหมือนอยู่คนเดียว ในโลกเอาในโลกเลยนะเออคิดด้วยความเหงาไงอันอันนี้น้องคนนี้เขาอาจจะป่วยนะเท่าที่พี่ฟังเขาดูนะเขาบอกพี่หนูเหมือนอยู่คนเดียวในโลก หนูเหงามาก คือเปิดทีวีก็ฟังไม่รู้เรื่อง ก็คือมันก็ไม่ได้มันไม่ใช่ประเทศไทยเนาะแต่จริง ๆ แล้วอ่ะการที่อยู่ในประเทศนั้นน่ะเราควรศึกษาชีวิตของคนประเทศนั้นด้วย แล้วศึกษาชีวิตของสามีเราด้วยว่าสามีเราเนี่ยเขาทำงานเยอะขนาดไหนอะไรไง เราควรจะวางแผนชีวิตเราว่าเราควรจะทำอย่างไร ในขณะที่เขาไปทำงานในขณะที่เอ่อวันธรรมดาของเขาที่เขาต้องทำงาน เรามีอะไรที่จะช่วยเขาได้ไหมอย่างเขาไปทำงานตอนเช้า เราอาจจะเตรียมอาหารเช้าให้เขาอาจจะทำอาหารให้เขาเพื่อให้เรามีอะไรทำไม่ใช่ว่าอยู่บ้านเฉยๆตอนเช้าผัวตื่นไปทำงาน น้องเขาบอกเออหนูนอนไม่หลับหนูก็ยังไม่ตื่น พอหนูตื่นมาหนูก็ไม่เห็นเขาเขาก็ไปทำงานแล้ว พอเวลาเขากลับมาเขาก็ไม่ได้มีเวลาที่จะพูดคุยกับหนูมากมายนัก เพราะว่าเออเขาต้องรีบพักเขาพักผ่อนแล้วก็ต้องรีบนอนเพราะรุ่งขึ้นอีกวันต้องไปทำงาน บางครั้งเขาก็ต้องไปทำงานต่างจังหวัดสองวันสามวันแล้วกลับมาครั้งหนึ่งอันเนี้ยพี่หนูอ่ะเหมือนอยู่คนเดียวในโลกเอ่อติดต่อใครคุยกับญาติพี่น้องคุยกับอะไรเขาก็แบบว่าพยายามบอกว่าให้อยู่ต่ออยู่ต่อกอบโกยเงินเขาให้มากที่สุดเอ่อขอนู่นขอนี่ให้ขอนู่นขอนี่พี่หนูจะเอาเวลาตรงไหนไปขอเขาในเมื่อเขาไม่ได้มีเวลาที่จะอยู่กับหนู เออ เพราะงานเขายุ่งมาก อันเนี้ยถ้าผัวเรางานยุ่งขนาดเนี้ย เราก็ต้องไอ้นี่นะ หนูก็ต้องพยายามศึกษาว่าหนูจะใช้ชีวิตตรงนี้อย่างไร เมียฝรั่งคนอื่นน่ะ เขาก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน บางคนน่ะผัวเขาทำงานเยอะ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาเองที่บ้าน การที่เรามาใช้ชีวิตกับฝรั่ง อันนี้พี่จะบอกให้เลยนะ การที่เรามาใช้ชีวิตกับฝรั่ง ฝรั่งอะเขาจะทำงานเป็นจริงเป็นจัง เป็นเรื่องเป็นราว เขาไม่มาลาเละลาเทะ โอ๊ย เดี๋ยว เออ ปวดหัวดีกว่า เพราะว่า เออ วันนี้อยากอยู่กับเมีย มันไม่มี เหตุการณ์เช่นนี้ฝรั่งเขาจะไม่ทำ อืม ถ้าเขาป่วยก็คือเขาป่วยจริง แล้วเขาทำงาน เขาทำงานจริง แล้วช่วงที่ holiday เขาก็จะ holiday จริง อันเนี้ยเขาทำงานเยอะ น้องแฟนน้องเขาเป็นคนทำงานดีนะ แต่ถามว่าเงินเขาให้ไหม เขามีเงินอยู่ที่ในบ้าน เขาบอกเลยถ้าเธออยากจะไปซื้อของไปซื้ออะไร ก็ให้เธอ เอ่อ หยิบไปซื้อได้เลย คือเขามีเงินอยู่ในบ้าน คือน้องสามารถที่จะออกไปช้อปปิ้งเองอะไรเอง คลายความเหงาเนี่ยได้ แล้วก็คือพยายามที่จะออกไปเรียนรู้เมืองที่ตัวเองอยู่น่ะ ว่า เออ เดินไปตรงนี้มันจะเจอร้านค้าอันนี้ หรือลองนั่งรถเมล์รถ รถไฟอะไรประมาณเนี้ย คือไม่อยากเรียนรู้เลยเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ขณะที่เก็บตัวนานเข้านานเข้า มันเกิดความหงอยเหงา อยากกลับบ้าน คิดถึงประเทศไทย คิดถึงเพื่อน คิดถึงฝูง คิดถึงญาติพี่น้อง คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงไปทุกอย่างนั่นแหละ เพราะเราไม่ยอม เอ่อ มองสิ่งรอบข้างที่เราอยู่ เราไม่ยอมเรียนรู้กับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ อยู่ น้องรู้ไหมบางคนน่ะ เมียฝรั่งบางคนน่ะ เขาอะไม่ได้โชคดีมีแฟนมีเงินที่ว่าจะต้อง เอ่อ อย่างหนูเนี่ยหนูจะเดินไปซื้ออะไรก็ได้ เขาวางเงินมาให้แล้ว เขาบอกว่าอยากไปช้อปปิ้งอยากอะไรก็ ก็หยิบเงินไปแล้วก็ไปช้อปปิ้ง เพราะเขา เขาต้องทำงานหนักไง การที่เขาทำงานหนักแล้วเขาเลือกเอาเรามาเนี่ย เราก็อย่าไปเป็นภาระเขา เออ ไปเรียนรู้เอาว่าไปซื้อของซุปเปอร์มาร์ท อย่างเขาเคยพาเราไปที่ไหนเนี่ย เราก็ลองถามเขาดู เออ เธอ เออ ครั้งหน้าถ้าฉันมาคนเดียวเนี่ย ฉันจะต้องนั่งรถอะไร หรือว่าเดินมาไกลไหมอะไรไหม ลอง ลองเรียนรู้สิ่งแวดล้อมใกล้ๆที่เราอยู่ก่อน ฉะนั้นหนูไม่เรียนรู้อะไรเลย คือจะไปไหนรอให้ผัวพาไป ผัวไม่พาไปก็ไม่ไป เพราะว่าหนูไม่เป็นภาษา เราก็เรียนสิ สมัยเนี้ย สมัยนี้อินเทอร์เน็ตมันเยอะแยะ เออ หนูก็เรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างอะไรบ้าง เราอย่าไปคิดที่ว่า โอ๊ย ถ้าแฟนเป็นแบบหนูเหงา หนูอยากกลับบ้าน หนูไม่เข้าใจว่า ไม่เข้าใจว่าเมียฝรั่งรุ่นเก่าๆ เขาใช้ชีวิตอยู่กันได้อย่างไร กับฝรั่งที่เขาทำงานแล้วเราต้องอยู่บ้าน โดยที่ว่า เอ่อ ไม่เกิดความเหงาหงอยหรืออะไร เขาเกิดทุกคน อืม เขา สามเดือนแรกเนี่ย เกือบทุกคนต้องใช้ความอดทนสูง เพราะว่ามาอยู่ชาติเขา ประเทศเขา มาใช้ภาษาเขา มาเรียนรู้การใช้ชีวิตของเขาว่าเขาอยู่แบบไหน ใช้ชีวิตแบบ แบบไหน ตื่นเช้ามาเขาทำอะไร มันต้องใช้เวลาเรียนรู้กันเป็นเดือน เมื่อเรียนรู้เขาแล้ว นิสัยบางอย่างที่ตอนที่เราไป holiday ที่เขาไป holiday กับเรา หรือว่านิสัยที่ เอ่อ ตอนที่เรามาเยี่ยมเยือนเขาเนี่ย มันจะไม่เหมือนเดิมนะ เพราะอันนี้เข้าสู่โหมดปกติ อืม ตอนนั้นน่ะอยู่ในโหมดของ เออ มา holiday ต่างคนก็ต่างอยากจะทำ เขาก็อยากจะทำดีกับเรา เพราะเขารักเราไง อืม เขาคิดว่า เออ เรามาเยี่ยมเยือนเขาแค่สี่อาทิตย์ ห้าอาทิตย์ เขาก็ต้องทำดีกับเราที่สุดน่ะแหละ แต่ถึงเวลาโหมดของความจริงในชีวิต ชีวิตจริง ๆ เขาต้องทำงาน ไม่มีใครหรอกที่ว่าจะโอบอ้อมกับเรา หรือว่าดูแลเอาใจใส่เรา เอาอกเอาใจเราได้ทั้งชีวิต ช่วง holiday ก็คือช่วง holiday ช่วงมาเยี่ยมเยือนก็คือช่วงมาเยี่ยมเยือน แต่ช่วงชีวิตจริง มันคือเรื่องจริงของชีวิต เราต้องมาเรียนรู้กันจริง ๆ แล้ว อืม ว่าจริงจะ มาจริงจังว่าชีวิตเขาเนี่ยใช้ชีวิตแบบไหน เขาตื่นมาเขาทำอะไร เขาทำงานเหนื่อยแค่ไหนอะไรไง เราต้องใช้ชีวิตที่ว่าเรียนรู้ทุกอย่างกับชีวิตเขา ส่วนเขาเนี่ย เขาตื่นเช้าเขาก็ต้องไปทำงาน กว่าจะกลับก็เย็น เขาไม่มีเวลาที่จะมาเรียนรู้อะไรกับเรามากมาย เราก็อย่าทำตัวเป็นภาระ มานั่งร้องห่มร้องไห้ ฉันเหงาเหลือเกิน อย่างนั้นอย่างนี้ คือถ้าหนูทำแบบเนี้ย คนที่ไม่สบายใจก็ผัวหนู หนูอย่าลืมว่าหนูเลือกเขามา หนูอย่าลืมว่าหนูอยากมาอยู่เมืองนอก หนูก็บอกเองว่าพี่ เอ่อ หนูอยากมาอยู่เมืองนอกมาก เอ่อ แฟนคนเนี้ย เป็นเขาอยากแต่งงานกับหนู หนูก็เลยเลือกเขา ทั้งๆที่มีฝรั่งอีกหลายคนที่หนูไปเดทด้วยแล้ว แต่เขาไม่เคยชวนหนู เอ่อ มาบ้านเขาเลย และไม่เคยขอแต่งงาน แต่ฝรั่งคนนี้ขอแต่งงาน และด้วยความที่ เอ่อ อยากจะมาอยู่ต่างประเทศมาก ถามว่ารักผู้ชายคนนี้ไหม ก็รัก แต่ว่าไม่ได้มากมาย ก็รัก รักทุกคนน่ะนะ ประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ย แบบเนี้ย คือพอมาอยู่จริงๆแล้ว นึกถึงชีวิตที่ว่า ที่ได้ไปออกเดทกับฝรั่งคนนั้นคนนี้ที่ว่า เอ่อ ไปฮอลิ ที่เขาไป holiday ที่ประเทศไทย มันก็ไปเที่ยวไปกินไปดื่ม มันก็เป็นความสุขไง แต่พอมาใช้ชีวิตจริงกับฝรั่งคนหนึ่ง มันก็ไม่ใช่ไง แต่นี่ความเหงาความหงอย อาจ น้อง หนูไม่รู้ว่าพี่หนูป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า บางครั้งหนูนั่งอยู่คนเดียวหนูก็ร้องไห้ เพราะว่าหนู เอ่อ คิดถึงบ้าน เอ่อ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูอยากอยู่ต่อหรือไม่อยากอยู่ต่อ บางครั้ง เอ่อ แฟนกลับมาหนูอยากจะคุยกับเขา อยากให้เขา เอ่อ เข้ามากอดหนู อยากจะคุยกัน รักกัน เอ่อ จู๋จี๋กันอะไรกัน แต่เขาก็ไม่มีเวลาตรงนี้ให้หนู ฝรั่งเขาจะเป็นแบบนี้ หนูมันไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะมีเวลาให้เรา เราก็ต้องอดทนถ้าเราตัดสินใจมาแต่งงานกับเขาแล้ว แต่ถ้าหนูคิดว่า เออ มันไม่ไหวจริงๆอะพี่ มันไม่ใช่ อันนี้พี่บอกตามตรงเลยนะ ที่หนูพูดมาเนี่ย หนูเล่ามาเนี่ย ว่าฝรั่งคนนี้เขาเป็นแบบนี้แบบนี้ คือไม่ได้เรื่องว่าฝรั่งไม่ดีเลย เป็นเรื่องปัญหาของตัวหนูคนเดียว เอ่อ ปัญหามาจากตัวหนูคนเดียว หนูมีปัญหาที่ว่าฝรั่งไม่มีเวลาให้ หนูมีปัญหาที่ว่าหนูไม่กล้าออกไปเผชิญโลกข้างนอก ไม่กล้าที่จะไปเรียนรู้ชีวิตเขาอะไรเขา ไม่กล้าจะเรียนรู้รอบเมืองที่เราอยู่ รอบบ้านที่เราอยู่ว่ามันเป็นอย่างไร เขาใช้ชีวิตกันอย่างไร เดินไปช้อปปิ้งคนเดียว เดินไปดูบ้านดูเมืองเขา เดินไปดูว่าอันนู้นอันนี้ยังไง เขาขายของกันตรงไหนอะไรยังไง คือไม่เรียนรู้ตรงนี้เลย ไม่อยากเรียนรู้ ถ้าไปซื้อของก็อยากจะไปแค่กับเขา คือไม่อยากออกเพราะไม่มั่นใจในภาษาตัวเอง เราต้องทำใจ ถ้าเราไม่พร้อมเรียนรู้ เราก็อย่ามามีผัวฝรั่ง อืม บางคนนะพี่จะบอกให้ บางคนอ่ะ เขาแต่ง เอ่อ เมียฝรั่งรุ่นเก่าน่ะ ที่เขาแต่งงานมากับฝรั่ง บางคนเขาไม่ได้เรียน เขาไม่ได้เรียนหนังสือจากประเทศไทยละ เอางี้ พี่รู้จักพี่คนหนึ่ง แกเขียนหนังสือไทยไม่ออกเลย เขียนหนังสือภาษาไทยไม่ออก อ่านไม่ออกเลย แกมาแต่งงานกับฝรั่งอะ ตอนนี้แกเก่งจะตาย แกทำงานเป็นเรื่องเป็นราว อันนั้นอันนี้ถามว่าแก เอ่อ แกทนอยู่ได้ยังไง หนังสือแกก็อ่านไม่ออกไม่ออก มันอยู่ที่การเรียนรู้ของเขา เขาก็อดทนไง เพราะว่าเขาคิดว่าเขามีความมุ่งมั่นว่าเขาจะอยู่ประเทศนั้นให้ได้ เขาแต่งงานมาแล้วเขาจะต้องอยู่ให้ได้ เขาพยายามเรียนรู้สิ่งรอบข้าง พยายามเรียนรู้ผัวของตัวเอง เนี่ยมันอยู่ที่ตัวหนูเอง ฉะนั้นการที่หนูจะเลิกกับสามีฝรั่ง หรือว่าอยากจะกลับไปอยู่ประเทศไทย เออ แล้วให้เขาส่งเงินส่งทองให้ หนูคิดถึงเขาไหมล่ะ ว่าเขาแต่งงานมา เพื่อจะมีเมีย เพื่อจะมีผู้หญิงคนหนึ่งมาอยู่ด้วย ถ้าเขาไม่รักหนูจริงเขาไม่แต่งงานมาหรอก มันเสียเงินเสียทอง เสียเวลา เสียค่าตั๋วเครื่องบิน เสียค่าเดินเรื่องทำวีซ่าทำเอกสาร เสีย เอ่อ เวทุกอย่างเขาเสียหมด แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าหนูไม่พร้อมที่จะแต่งงานกับเขา หนูก็ควรจะบอกเขาไปว่าไม่พร้อม ไม่ใช่ว่าพอมาอยู่แล้ว โอ๊ย หนูไม่ไหว หนูอยากกลับบ้าน หนูเหงาเหลือเกิน เออ อย่างงั้นอย่างงี้ หนูอยากจะ หนูต้องการอะไร เอางี้ พี่ถามตรงๆ หนูต้องการอะไร ต้องการว่าให้เขามีเวลาให้หนูมากกว่านี้ ก็เขาทำงานไงคะ เขาก็บอกแล้วว่าเขาเป็นมนุษย์ทำงาน เขา เขาต้องทำงาน งานเขาบางครั้งต้องไปต่างจังหวัดบ้าง สองวัน สามวัน อาจจะทิ้งให้หนูอยู่บ้านคนเดียว เรื่องแบบนี้มันก็ต้องเรียนรู้กันก่อนที่จะมาอยู่ประเทศเขาอยู่แล้ว เขาก็เล่าให้ฟังอยู่แล้ว แต่ในเมื่อแต่งงานมาแล้ว เรากลับไม่ชอบสิ่งเหล่านี้ แล้วเราไปเลือกเขาทำไม หนูก็บอกอยู่ว่าหนูเดทตั้งหลายคน แต่คนนี้เขาจริงใจกับหนู ขอหนูแต่งงาน หนูก็เลยแต่งงาน เพราะหนู เอ่อ อยากมาอยู่เมืองนอก คิดว่าอยู่เมืองนอกแล้วจะใช้ชีวิตแต่ละล้าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ละ หนูก็ออกไปที่แต่ละล้าสิคะ ในเมื่อเขาไปทำงาน เขาก็บอกแล้วหนูสามารถออกไปช้อปปิ้งคนเดียวได้ หนูสามารถที่จะ เรียนรู้ที่จะนั่งรถไฟรถเมล์อะไรเองได้ทั้งหมด แต่เขาไม่มีเวลาที่จะมานั่งจับมือสอน เราไม่ใช่เด็กนะคะ เราโตแล้ว การที่เรามามีผัวฝรั่งเนี่ย เราก็ผ่านโลกมาพอสมควรแล้ว ฉะนั้นเราจะต้องให้เขาจับมือเราจูงมือเราไปขึ้นรถเมล์ หรือว่าจูงมือเราไปขึ้นรถไฟ มันก็คงไม่ใช่ ในขณะที่สามีเราไปทำงาน เขาไม่มีเวลาให้เราเนี่ย เราควรจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง ฉะนั้น เอ่อ การที่หนูอยู่แบบนี้ แล้วหนูบอกหนูอยากกลับบ้าน อยาก ไม่อยากอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ หนูปรึกษาพี่ว่า พี่หนูจะทำอย่างไรดีที่จะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ หรือหนูจะกลับไปอยู่ประเทศไทยดี เปลี่ยนตัวเองค่ะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนผัว เออ ไม่ต้องไปเปลี่ยนว่า โอ๊ย เธอทำงานเยอะเกินไป เปลี่ยนชีวิตตัวเอง ต้องเรียนรู้ เอ่อ รอบข้างของตัวเอง แล้วต้องมีกำลังใจที่จะต่อสู้ มันอยู่ที่ใจหนู ถ้าใจหนูไม่สู้ ให้พี่เตือนหนูยังไง หนูก็อยากกลับ ให้พี่บอกหนูยังไง หนูก็ไม่อยากอยู่ อยู่ที่ใจหนูเอง ถามพี่ว่าเมียฝรั่งคนอื่นเขาอดทน เหมือนหนูไหม หรือว่าเขาอดทนกันได้อย่างไร บางคนก็อดทนมากกว่าหนูอีก บางคนเนี่ยรู้ไหมว่าเขาแต่งงานมากับฝรั่งเนี่ย แล้วในเมืองที่ฝรั่งเนี่ยบัง บังเอิญไปอยู่ที่ เอ่อ ไกลจาก เอ่อ ป้ายรถเมล์ หรือป้ายรถไฟ หรือว่าจาก เอ่อ รถ เอ่อ ไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ เขาต้องเดิน สามสี่ กิโลนะ เพื่อจะไปทำงาน เพื่อจะไปขึ้นรถไฟ เพื่อจะไปขึ้นรถไฟฟ้า บางคนเดินเป็นกิโล เอ่อ สี่กิโล ห้ากิโล ก็มี เวลารถหมดหรือรถไม่มีอะไรเงี้ย ถามว่าเมียฝรั่ง เขาเป็นอย่างนี้กันเยอะไหม เขาเป็นกันเยอะ พี่ก็เป็น พี่มาใหม่ๆ รู้ไหมว่าเมืองที่พี่อยู่เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆ พี่เดินรอบเมือง วันหนึ่งบางทีพี่เดินเป็นสิบกิโล เดินไปเดินกลับเดินดูนั่นดูนี่เราต้องเรียนรู้กับสิ่งรอบข้างที่เราเป็น อย่าไปคิดว่าเมียฝรั่งรุ่นเก่าผัวเขาคงพานั่งรถขับรถพาไปดูตรงนั้นตรงนี้ คนที่เขาเป็นแบบนี้ก็มีแต่ว่ามันไม่เยอะ อืมมันไม่เยอะ ส่วนมากก็จะเป็นเหมือนพี่นี่แหละ เรียนรู้ด้วยตัวเองถ้าผัวทำงาน เรามาใหม่ๆเราก็เหมือนเด็กหัดใหม่อะ เหมือนเด็กหัดเดินอะเราก็ต้องเรียนรู้ตรงนั้นเรียนรู้ตรงนี้เรียนรู้ตรงนั้น เออ อยากรู้ว่าเออโรงเรียนอยู่ที่ไหนอะไรไง คือน้องคนเนี้ยเขายังไม่ได้เรียนภาษานะคะ เพราะว่า เออติดต่อแล้วโรงเรียนแล้วมันต้องรอคิว เพราะว่ามันไอ้นี่มันลำบาก คิวมันยาว ก็ยังไม่ได้ลงเรียนภาษาสักทีก็อันเนี้ยเป็นความหงอยเหงาที่ว่าเคยอยู่ ที่ประเทศไทยอาจจะเป็นสายปาร์ตี้หรือสายอะไรเงี้ยพอมาอยู่แต่งงานมาอยู่กับฝรั่งแล้วเหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองหงอยเหงาอะไรประมาณนี้ก็เลย แล้วไม่อยากจะเรียนรู้เอ่อโลกภายนอก เอ่อ อยากจะคืออยากจะให้ผัวพาไปทุกที่ อยากจะให้ผัวเอาอกเอาใจมือคิดว่าเออในความรู้สึกน้องเขาเขาคิดว่าพอมาอยู่แล้วเนี่ยผัวฝรั่งจะต้องพาไปนู่นพาไปนี่ พาไปอันนู้นอันนี้ เออเหมือนกับพาไปทุกที่อะประมาณนั้น แต่นี่สามีไม่สามารถทำได้เพราะว่าเขามีงานเยอะ แล้วเขาก็ทำงานดีในระดับหนึ่งที่ว่าไม่สามารถที่จะดูแลผู้หญิงคนหนึ่งได้ เอ่อขนาดนี้ แล้ว น้องเขาเนี่ยก็อายุไม่ใช่น้อยอืมอายุไม่ใช่น้อย ก็สามสิบแล้ว เดินเถอะเดินด้วยตัวเองค่ะลูก เรียนรู้ด้วยตัวเอง ถ้าเกิดหนูคิดว่าหนูทนไม่ได้ หนูเงียบเหงา หนูอยากจะกลับบ้านวะ ก็บอกเขาไปตรงๆ ไม่ได้มานั่งร้องไห้ พี่หนูจะเป็นโรคซึมเศร้าไหมหนูป่วยไหมอยู่ๆหนูก็ร้องไห้ขึ้นมา อันนี้มันอยู่ที่ตัวหนูเอง อยู่ที่ตัวหนูเอง ทำตัวเองทั้งสิ้น ฝรั่งเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เขาบอกแล้วว่าเขางานเยอะ เรายอมแต่งงานมาเขาเอง ฉะนั้นเรื่องนี้เขาไม่ได้ผิด และหนูคิดว่าหนูจะทำอย่างไรดี มันอยู่ที่ตัวหนูเองทำถ้าอยากที่ หนูทำตามที่พี่แนะนำนะ เรียนรู้ในสิ่งรอบข้างของเรา มีฝรั่งคนอื่นเขาก็เป็น อืมเขาก็ไปเดินกันอันนั้น ไปเดินเอ่อชมป่าชมสวนบางทีก็เดินไปในเมือง คือคนที่นี่เขาเดินกันทั้งนั้นอะหนู มันไม่มีว่าจะเรียกแท็กซี่เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างเหมือนประเทศไทยหรอก ฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ ไอ้เดินไกลนิดไกลหน่อยอะสำหรับต่างประเทศมันเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับประเทศไทยอะนิดหน่อยก็เรียกแท็กซี่ นิดหน่อยก็รถเมล์นิดหน่อยก็เรียก Grab นิดหน่อยก็เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แต่ที่นี่มันไม่เป็น อืม เขาก็ใช้เดินเอา ก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะจ๊ะ เอาน้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังเนาะ ก็คือแนะนำน้องเขาหน่อยน้องเขาเพิ่งมาใหม่ ฉะนั้นการที่มาใหม่ของเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้คิดว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นนี้ เพียงแต่เขาคิดว่าเขาผัวจะพาไปนู่นพาไปนี่ แต่บังเอิญผัวเขาอะผัวฝรั่งคนเนี้ยเป็นคนที่ทำงานเยอะ เขาไม่มีเวลาจริง ๆ ก็อันนี้เราก็ต้องเข้าใจฝรั่ง และพยายามเรียนรู้ที่จะอยู่ในประเทศนั้นให้ได้ ก็ให้กำลังใจกันและกันค่ะ อย่าด่าอย่าว่ากันค่ะ